เราที่เข้าเวรพอดีเลย
เรา ก็นั่งกันอยู่ครับแล้วอยู่ๆก็มี มันมากระแทกแล้วก็เราไม่รู้ครับเรานึกว่าใครปาอะไรมาก็หันไปดูครับพอหันไปดูแล้วไม่มีคนก็เลย เอาไฟแฟลชโทรศัพท์ส่องหาดูว่าเราจะหาดูว่าใครปาอะไรมาพอดูแล้วก็เป็นลูกปืน
ขนาดไหนฮะ
อะไรนะ
แถวนี้มันมีงานอะไรไหม
ไม่มีไม่ก่อนที่กระแทกก็ไม่ได้ยินเสียงปืนไม่มีอะไรเลยครับ
8เนี่ย389อะไรตรงนั้น
ตรงกับวันเกิดพอดีก็นั่งกินวันเกิดกันครับ
ไม่ใช่แล้ว
เต็ม23 23ครับ
แทงได้ครับวันนี้สงสาร
อ้าว ถามเลย
กลับทางเดียวกันลูกเดี๋ยวไปส่งเขา
มาอีกแล้ว
นั่น30 30
พวกเราไม่เราก็หยิบ
แขนนิดนึง กระดอน
เรานั่งอยู่ไหน
นั่งอยู่
นั่งด้าน
หันหน้ามา
นั่งกับแฟน
ให้โดยนะ
ให้
ให้โดย
ใช่
นิดนะ
ต้องขอ
ทำกูประเด็นเป็นเรื่อง
เนี่ยวนอยู่เนี่ยวน
พุ่งวน
ดับ
แล้วว่าเสาที่เหลือจะทำอะไร
ทำหลังคาไง
ไปหาหมอ ไม่ไปเลย ไปหาหมอ
ทำแผล ทำแล้ว
แหมผู้ใหญ่กุทมโทรมาใหญ่เลยพี่มีเหตุที่ไหนกันอะเสียงไฟเลนที่เกี่ยวกาวเจียวจ้าวหมดเลยไม่รู้ดิพี่ยังมาสงบสงบอยู่เลย ไม่ได้มันรัดตรงนี้ปะ
มีคนเห็นไหมว่า มีรถผ่านหรือว่ามี
ก่อนที่มาตกกับเราก็ไม่ได้ยินเสียงปืนไม่ได้ยินเลย
อ๋อไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเลยครับ
ไม่ได้ยิน แล้วก็พูดถึงเราคิดว่า
ที่ใต้ท้องนะครับ เพราะว่าเรานั่งอยู่เราตอนแรกมันโดนเราคิดว่าใครปาหิน ปาอะไรมาแค่นั้นเองเราไม่ได้คิดว่าเป็นลูกปืนโดยตรง แล้วพอกระแทกปุ๊บเราหันดูข้างหลังไม่มีคนเราก็เอาไฟโทรศัพท์ส่องดูว่าเราจะดูว่าเขาปาอะไรมา มาดูว่าเป็นลูกปืน
แล้วมีคนอื่นได้เจ็บไหม
มีก็แค่มากระแทกผมแล้วก็โดนน้องผู้หญิงครับ
ตรงไหนนะ
เนี่ยครับผม
ที่เรานั่งอยู่
นั่งคู่กัน
เรานั่งอยู่ตรงไหน
มันเล่นจุดนั้นกันพอกัน เฮ้ยนี่ไม่ได้ได้สักรูปเลยนะขอสักรูปเลยนะ แบ๊วเลย
โอ้โหหัวผมลงลืมเอาไอ้สองตัวนี้ลง
เยี่ยมมากไม่เอาหรอกเดี๋ยวโดนยิง
อันนี้เขาเรียกลายอะไรนะที่แขน
ป้า
หมาป่า
ยิงมาก
หมาป่า
รูปหมาป่า
ผมหมาป่ายิงไม่เข้าเนี่ย
จานโอนให้ครู
ไม่คือว่าจะฟังว่ามีเสียง
ถ้าในตอนนู้นเขาไม่ได้ยินเอาลูกปืนผ่านมันก็ไม่ได้ยินเสียง
แล้วก็ที่เรานั่งกินก็ไม่มีรถ
ไม่มีรถผ่านไม่มีระหว่างนี้ไม่มีผ่านเลย
มาเนี่ย
ดูฝั่งนี้ เรานั่งอยู่เนี่ยมันโดนมันก็ต้องมาทางนี้แล้ว
มันแตกอยู่แล้วใช่ไหม
แตกอยู่แล้ว
คล้ายๆว่าลงไปพวก จากพวกผิดพวกเลย แล้วแก้ว
อันนี้หมามัน
อันนี้แตกอยู่แล้ว
อันนั้นเป็นกระถางธูปค่ะ แตกหลายวันแล้ว
คือนั่งคู่กันนี้
น้องโดนตรงไหนลูกก็ลำ
ที่แขนเหมือนกันแขน
หน้ามันเจ็บมากมันก็ยางที่หน้าเจ็บจัดหันมาดูนี่ลูกปืน
ของแบบ
ขวาครับผมตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มาอยู่แล้ว
อ้าวแล้ววงไม่แตกเลยเหรอ
ก็ไม่ครับก็ตอนแรกเราไม่ได้ติดใจว่ามันเป็นอะไรก็พอต้องดูว่าเป็นลูกปืนพอเป็นลูกปืนปุ๊บเราก็ลุกขึ้นมาดูหาดูเผื่อมีลูกอื่น